กันที่จังหวัดลำพูนคุณผู้ชมเกี่ยวกับโรค ลัมปี สกินนะคะ ซึ่งล่าสุดโรค ลัมปี สกินค่ะ ก็เกิดการระบาดในโคกระบือหลายจังหวัดทั่วประเทศเลย ซึ่งทางด้านของจังหวัดลำพูนเองก็เป็นหนึ่งจังหวัดที่มีโคนมนะคะ มีโคเนื้อจำนวนมาก และพบสัตว์ที่ป่วยจากโรค ลัมปี สกินแล้ว วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการป้องกันและรักษาโรค ลัมปี สกิน ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ดูข่าวแล้วเห็นว่าวัวเราเป็นด้วย
ตอนแรกคือตกใจมากค่ะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยที่จะเป็น ไม่เคยแบบ ไม่เคยเห็น ไม่เคย รู้ว่า เอ้ยโรคนี้ คือหลังจากนั้นคือ ช็อกไปเลยค่ะ
ความรู้สึกของนางสาวพัชราพรวงคมเจ้าของ SP ฟาร์มโคนมในตำบลห้วยยาบอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนคงจะเหมือนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบืออีกหลายรายที่พบว่าสัตว์ของตัวเองป่วยด้วยโรค ลัมปี สกิน ซึ่ง SP ฟาร์มแห่งนี้เป็นจุดที่พบสัตว์ป่วยด้วยโรค ลัมปี สกินจุดแรกของจังหวัดลำพูนตรวจพบเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2564 ปัจจุบันมีสัตว์ป่วยในฟาร์มทั้งหมด 7 ตัวจาก 65 ตัว ซึ่งได้รับการดูแลรักษาและควบคุมโรคทันทีที่ตรวจพบ ซึ่งสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ได้เก็บตัวอย่างเลือดของสัตว์เพื่อตรวจพิสูจน์โรค เนื่องจากลักษณะของโรคนี้มีความคล้ายคลึงกับอาการโรคผิวหนังอื่นๆ และจะต้องแยกสัตว์ป่วยออกจากสัตว์อื่นเพื่อป้องกันการระบาดของโรค ซึ่งมีแมลงดูดเลือดเป็นพาหะนำโรค ไป คุณผู้ชมครับเจ้ามุ้งสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นมุ้งที่แยกสัตว์ที่ป่วยด้วยโรค ลัมปี สกินออกจากสัตว์ที่ไม่ป่วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงดูดเลือดเนี่ยไปดูดเลือดแล้วก็นำโรคไปติดสัตว์ตัวอื่นนะครับซึ่งมาตรการนี้ครับเป็นการระมัดระวังป้องกันการระบาดของโรคที่ทางปศุสัตว์จังหวัดร่วมกับฝ่ายปกครองและก็เกษตรกรนะฮะเป็นผู้จัดทำขึ้น โดยทั้งหมดนี้นะฮะจะช่วยป้องกันให้จังหวัดลำพูนนี้ไม่เกิดการระบาดของโรค ลัมปี สกินเพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ จังหวัดลำพูนมีประชากรโคกระบือรวมกว่า 65,815 ตัว และเป็นพื้นที่ผลิตน้ำนมโคคุณภาพ รวมถึงเป็นแหล่งผลิตโคเนื้อชั้นดีของประเทศ ซึ่งจากข้อมูลเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 พบสัตว์ป่วยด้วยโรค ลัมปี สกินจำนวน 3 อำเภอ คือที่อำเภอทุ่งหัวช้าง อำเภอแม่ทา และอำเภอบ้านธิ มีสัตว์ป่วยรวมทั้งหมด 51 ตัวจาก 24 ฟาร์ม และมีสัตว์ตายจากโรคแล้ว 1 ตัวคาดว่าการระบาดเกิดจากการขนส่งอาหารสัตว์จากต่างพื้นที่ที่นำแมลงดูดเลือดเป็นพาหะนำโรคมาด้วย ซึ่งจังหวัดลำพูนได้ประกาศเป็นเขตโรคระบาดชนิด ลัมปี สกินในโคกระบือทั้งจังหวัดตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ก่อนตรวจพบโรค เนื่องจากอยู่ในระยะ 50 กิโลเมตรจากพื้นที่แพร่ระบาดของโรคในจังหวัดลำปาง ส่งผลให้เมื่อตรวจพบสัตว์ป่วย สามารถประกาศกำหนดเขตระบาดชั่วคราวได้ทันที และบูรณาการร่วมระหว่างสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเกษตรกร ร่วมกันป้องกันการระบาดของโรคได้อย่างทันท่วงที ทั้งการแยกกักสัตว์ป่วย การตรวจรักษา การทำลายแหล่งเพาะพันธุ์แมลงดูดเลือด การให้ความรู้เกษตรกร และการห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์เข้าและออกพื้นที่เพื่อป้องกันการระบาดของโรค
ทางเราตั้งวอลลุ่มขึ้นมา ระดับจังหวัดระดับอำเภอนะครับ จะมีแบ่งเป็นทีม นะครับ ทีมสืบสวนโรคทีมสืบสวนสอบสวนโรคทีมรักษานะครับ ทีม บังคับใช้กฎหมาย จะมี3ทีม พอได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็ทีมสืบสวนสอบสวนโรคก็ต้องรีบเข้ามาก่อน เข้ามาปุ๊บก็จะเก็บตัวอย่างนะครับ สืบค้นดูว่ามันเป็นยังไง สอบสวนโรคว่าที่มายังไง แล้วก็ส่งผลแลบแล้วก็เริ่มต้นเราก็จะต้องแยกสัตว์เลยครับ แยกสัตว์กลางมุ้งกันการแพร่ระบาดเข้าไป ในฝูงตัวเองก่อน แล้วก็ข้างเคียง
โรคลัมปีสกินเป็นโรคติดเชื้อจากไวรัสในกระบือและโคไม่ติดสู่คน พบในไทยครั้งแรกที่จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อปลายเดือนมีนาคม ติดต่อได้โดยแมลงดูดเลือดเป็นพาหะ หรือการสัมผัสสารคัดหลั่งของสัตว์ป่วย โดยสัตว์ที่ป่วยจะมีไข้สูง ต่อมน้ำเหลืองโต มีตุ่มขนาดใหญ่ขึ้นตามผิวหนัง ตุ่มที่เกิดขึ้นอาจจะแตกตกสะเก็ดและเกิดเป็นเนื้อตาย หรือมีหนอนแมลงมาไชได้โดยจะส่งผลให้สัตว์แท้งลูก หรือมีปริมาณน้ำนมน้อยลง และอาจเป็นหมันชั่วคราว รวมถึงอาจตายจากการติดเชื้อแทรกซ้อน อย่างไรก็ตามการแก้ปัญหาการระบาดของโรคลัมปีสกินของจังหวัดลำพูนนั้น นอกจากการดำเนินการป้องกันในลักษณะต่างๆแล้ว ยังได้รับการจัดสรรวัคซีนป้องกันโรคชนิดนี้อย่างเร่งด่วน เพื่อป้องกันการระบาดในระยะยาวอีกด้วย พงศกรวุฒิเดชถ่ายภาพ ธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน
ค่ะ